คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาไปที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะที่นี่มีของดีมากมายเราจะพาไปชมเรื่องกล้วยๆแต่ก็ไม่กล้วยอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าที่ตำบลเจ็ดเสมียนนั้นมีทายาทรุ่น4 ของสกุลช่างบายศรีช่างแทงหยวกได้สืบทอดมรดกของตระกูล
เราไป นำเสนอแล้วก็ ธกส ซื้อธอส ซื้ออะไร
นำชาวบ้านใช้ประโยชน์จากกล้วยตานีพันธุ์ดีในชุมชนค่ะแล้วก็มาร่วมถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในรูปแบบที่เรียกว่า Art Market หรือว่าตลาดศิลปะนั่นเองเขามีการนำกาบกล้วยตานีมาแปรรูปทำเป็นกระเป๋าภายใต้แบรนด์ตานีสยามค่ะซึ่งถือว่าเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนแล้วก็เศรษฐกิจชีวภาพและเศรษฐกิจสีเขียวหรือที่เราเรียกว่า BCG นั่นเองนะคะมีคุณภาพทัดเทียมกับหนังในอุตสาหกรรมใช้งานได้เกือบ10 ปีทีเดียวละค่ะและที่สำคัญภาคภูมิใจตรงที่จำหน่ายในต่างประเทศได้ด้วยค่ะนี่คือเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมคะมาถึงที่นี่แล้วแน่นอนค่ะกว่าจะได้เจอเรื่องสวยๆของสวยของงามที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้เราจะมาคุยกับเจ้าของบ้านกันนะคะก็คือท่านเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีคือคุณก๊อฟธนกรสดใสสวัสดีค่ะคุณก๊อฟคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราจะเรียกว่าคุณก๊อฟแล้วกันนะคะค่ะคุณก๊อฟคะเห็น ในความเป็นตานีสยาม
ฮะ
อยากจะรู้ว่ากว่าจะเป็นตานีวันนี้
ครับผม
เริ่มมายังไงคะ
ในถ้าพูดถึงว่าการเดินทางของตานีเนี่ยมันเริ่มต้นครับเริ่มต้นจากความเป็นพิธีกรรมรากเหง้าวัฒนธรรมท้องถิ่นครับซึ่งผมเป็นเจนที่4ครับที่ทำพิธีกรรมที่เป็นพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญหรือสกุลบายศรีแล้วก็สกุลแทงหยวกนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะก็คือเป็นที่มาของว่าทำไมเราใช้คำว่าวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรี
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
นั่นคือที่มาของเขาครับแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นสกุลบายศรีแล้วเราเดินทางยังไงอันนั้นแหละครับผมมันคือต้นตอของความเป็นมาของต้นกล้วย
ค่ะ
ในสายพันธุ์ตานีนั่นแหละครับผม
จึงมาเป็นตานีวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะกว่าจะเป็นตานีใช้เวลาเท่าไหร่คะ
กว่าจะเป็นตานีเดินทางมาทุกวันนี้ก็ถ้ารวมตั้งแต่เราทำเรื่องของเจนที่4เนี่ย15-16 ปีนี้ครับแต่ถ้าทำแบรนด์ตานีเนี่ยประมาณ10 ปีนี้ครับผม
แล้วทำไม ความเป็นตานีจุดเด่นไฮไลท์หรืออะไรที่ทำให้ตานีนั้นสามารถอวดท้าสายตากับชาวต่างชาติในวันนี้ได้
ครับผมจุดเด่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติเลยหนึ่งครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลวดลายนะครับหนึ่งต้นหนึ่งใบสำหรับคุณก็คือลวดลายสีสันจะแตกต่างกันเลยครับเพราะว่าในไทยมี3
อืม อืม ค่ะ
season เนาะก็เรื่องของเฉดสีเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะลวดลายครับแต่ละ
ค่ะ
season จะไม่เหมือนกันเลยครับผม
ค่ะค่ะ
อันนี้คือความเป็นอัตลักษณ์หรือจุดเด่นของเขาแล้วก็ผสมผสานกับนวัตกรรมที่เราผสมเข้าไปมันเป็นนวัตกรรมเพื่อทดแทนหนัง
อืม
ครับหรือเป็นหนังไม่เบียดเบียนอะไรครับ
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดเด่นของตานีแบรนด์ครับ
ค่ะในวันนั้นถ้าย้อนกลับไปที่คุณก๊อฟตั้งใจว่าจะทำตานีขึ้นมาวันนั้นคิดอะไร
วันนั้นคิดอะไรใช่ไหม
แล้ว วางเป้าหมายขั้นตอนหรือว่าวางเส้นทางไว้ยังไงบ้างคะ
ผมบอกว่าถ้าคิดอะไรล่ะครับถ้าในมุมของผมผมมองว่า สิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอคือทำยังไงให้ตานีมันสากลแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้แล้วก็เป็นวัฒนธรรมในระดับสากลได้อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเชิดชูแล้วก็อยากจะขับเคลื่อนวิถี พิธีกรรมโบราณหรือวัฒนธรรมต่างๆครับของไทยหมู่บ้านผมเนี่ยครับ
ค่ะ
ไปสู่สากลโลกได้อันนี้ครับมันคือความคิดแรกๆของผมครับ
ตอน อืมค่ะแล้วตอนแรกๆเริ่มยังไง
อันคือแรกๆเริ่มยังไงเริ่มจากการทำใบสีแล้วก็แปรรูปกล้วย
อืม
ต่างๆนะครับว่า มันเริ่มทำอะไรได้บ้างจากตั้งแต่ยอดจดโคนเนี่ยครับมันจากใบเอาไปทำพิธีกรรมใบสีเสร็จแล้วก็ก้านกล้วยไปทำอะไรบ้างน้ำยางกล้วยไปทำอะไรบ้างแล้วก็ตัวกาบกล้วยไปทำอะไรได้บ้างแล้วก็เหง้าของเขาไปทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นมันเกิดการคิดแล้วก็
ค่ะ
develop ตั้งแต่ยอดจดโคนเนี่ยสามารถไปใช้การอะไรได้บ้างแล้วก็จนเกิดการทดลอง test วิจัยต่างๆจนรู้คุณสมบัติจนเข้าใจเขาคำว่าตานีมันเลยมีมิติหลายๆมิติก็ตอบได้เลยว่าตานีตอบโจทย์ปัจจัย4เพื่อสร้างปัจจัย5นั่นเองครับ
อืมค่ะแล้วตานีนี่ เป็นชื่อกล้วยชนิดหนึ่งด้วย
ใช่ครับผม
มีมากในที่เจ็ดเสมียนนี่ไหมคะ
มีมากในที่จะเสมียนไหมในตำบลเนี้ยครับเป็นพื้นที่ที่ปลูกตานีแล้วมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากที่ที่อื่นอยู่ในการที่ผมเอามาใช้
เพราะอะไรคะ อืม
หนึ่งเลยคือการเราปลูกใช้ อินทรีย์
อืม
ลวดลายหรือสีเนี่ยมันเกิดปัจจัยนี้ด้วยคือเป็นถ้าเป็นเคมีลายจะไม่เกิด
อ๋อเกี่ยวด้วย
ใช่ใช่เกี่ยวครับผมอันนี้คือหนึ่งเรื่องเลยแล้วก็ในส่วนของความเหนียวความคงทนแล้วก็น้ำยางที่มีคุณสมบัติพิเศษในการที่ผมวิจัยแล้วก็เทสแล้วครับผมก็คือกล้วยที่ตำบลเราครับมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากที่อื่น
ค่ะ
อย่างกล้วยน้ำกร่อยน้ำเค็ม
ค่ะ
หรือปลูกตาม ที่ติดน้ำทะเลอะไรเงี้ยครับก็จะไม่ได้เปราะครับผม
ค่ะค่ะ ทายาทของบ้านช่างสกุลบายศรีมาเป็นตานีถามก่อนว่าแรกๆพอทำแล้วมีปัญหาอุปสรรคหรือมีอะไรที่ทำให้เราท้อไหมแล้วเราแก้ยังไงจึงเดินมาถึงจุดนี้
โห ต้องบอกว่าการเดินทางถ้าพูดเอาจริงๆผม ไม่เสียดายชีวิตเลยด้วยซ้ำถ้าได้หมดลมหายใจในวันนี้ครับ
อืม อืม
มันผ่านมาทุกเรื่องได้พบสังคม
อืม
ได้เจอผู้คนแล้วก็ได้เจอปัญหาอะไรต่างๆจริงๆเปิดหลังผมก็คือแผลทั้งเวอะเต็มหลังนะครับผม
อืม อืม
ขึ้นลงขึ้นศาลก็ขึ้นแล้ว
ค่ะ
โดนฟ้องร้องก็โดนแล้วเรื่อง
อืม
ธุรกิจก็โดนแล้วคือโดนโกงบ้านยังโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกอย่างการเดินทางของการทำตานีขึ้นมา
อืม
มันคือโลกหนึ่งโลกเลยครับที่ทำให้ผมได้ประสบการณ์
อืม อืม
แล้วก็โชคดีที่ ผมเจอเร็ว
ค่ะ
ผมเจอในอายุแค่ 35
อืม ค่ะ
ผมยังมีแรงที่จะสู้ต่อแล้วก็ฟันฝ่าตรงนั้นไปได้เพราะฉะนั้นถามว่าท้อไหมก็ท้อครับอยากเลิกไหมมันก็อยากเลิกครับแต่ผมมองว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
มันเป็นเด็กเขาเรียกว่าอะไรอะเด็กไปครับ
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างคนเขาโตๆกันคือ
ค่ะ
มันต้องแก้ปัญหา
อืม
แล้วแก้อย่างไรแล้วมันถึงจะสำเร็จไม่ต้อง
อืม
100% แต่ให้ยืนอยู่ได้แล้วล้มขอให้ล้มบนฟูกอย่าให้ล้มฟุตบาทแล้วก็ลูกหินแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อะไรทำให้เราผ่านมาได้ถึงวันนี้
ครอบครัวครับ
ค่ะ
กำลังใจจากครอบครัวไม่ได้เรื่องเงินเลยครับ
อืม
ผมเริ่มต้นจากไม่มีครับ
อืม
ผมเริ่มต้นจากติดลบด้วยแล้วก็สิ่งที่เป็นกำลังใจให้ดีที่สุดก็คือครอบครัวครับแล้วก็
ค่ะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแล้วก็พี่น้องชาวตานีที่ทำงานร่วมกันทน ทุกข์ ฝ่าฟันแล้วก็ทำให้ได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับทุกคนช่วยกันครับ
ค่ะ คุณก๊อฟคะวันนี้แบรนด์ตานีของเราดังไกลไปถึงต่างแดน
ฮะ
ในความรู้สึกที่เราได้อวดท้าผลงานที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยเรารู้สึกยังไงคะ
ครับผม รู้สึกยังไง จริงๆแล้วผมก็พูดได้ก็คือปลื้มใจ ในส่วนหนึ่งครับแล้วก็ดีใจครับที่ สิ่งที่เราตั้งใจทำครับมันเป็นสิ่งที่ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมายของเราก็คือเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องได้
ค่ะ อืม
นั่นก็คือจากความเชื่อสู่งานแฟชั่นหรือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ หรือเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักในนามตานีเนี่ยครับ ก็ดีใจแล้วก็ ทำต่อครับแล้วก็เดิน
อืม
อย่างเต็มกำลัง
อืม
ตามศักยภาพที่มีเลยครับ
ค่ะเห็นว่าเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความที่เป็น สิ่งที่เป็นสมบัติของประเทศไทย คุณก๊อฟได้พยายามรวบรวมไว้ในแบรนด์ตานีนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ซอฟต์พาวเวอร์คำนี้ค่ะเป็นคำที่หลายคนนะคะได้ใช้เสน่ห์ของซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ดึงนักธุรกิจเพื่อที่จะได้เข้ามาซื้อสินค้าหรือใช้บริการของประเทศไทยในความเป็นวิถีวัฒนธรรมของเรามากขึ้น
ครับผม
ตานีตอบโจทย์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในส่วนของ Soft Power นะครับที่ผมทำความเข้าใจของแบรนด์ครับมันก็คือเสน่ห์ไทยเสน่ห์เราเพราะฉะนั้นรู้เขารู้เราครับลบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งคือสิ่งที่เราพยายามขับเคลื่อนความเป็นไทยเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าวัฒนธรรมประเพณีที่เด่นแล้วก็ที่ดีของเราเนี่ยครับสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็คลี่คลายดีไซน์ออกแบบไปอย่างไรให้ทุกคนเข้าใจตัวสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยครับอย่างตัวซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ให้ทุกคนสามารถจับต้องได้มันก็คือวัฒนธรรมที่จับต้องได้ที่ถูกดีไซน์ออกแบบนะครับขมวดออกไปเป็นกระเป๋าแฟชั่นออกไปนั่นก็คือจากความเชื่อสู่งานแฟชั่นที่ผมใช้คอนเซปต์อันนี้ครับผมเพราะฉะนั้นในคำว่าเสน่ห์ไทยเสน่ห์เราเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยครับ มันคือเป้าหมายของตานีก็คือ Icon of Siam ครับเราพยายามเป็นตัวแทนของประเทศไทยหรือสัญลักษณ์ประเทศไทยนึกถึงประเทศไทยก็นึกถึงตานีด้วยนั่นแหละครับคือเป้าหมายของเราครับ
ค่ะคุณผู้ชมอยากจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ของตานีนั้นด้วยความที่ทายาทรุ่น 4 ของบ้านช่างสกุลบายศรีพยายามที่จะถ่ายทอดแล้วก็อวดท้าสายตาชาวต่างชาตินั้นผลิตภัณฑ์สวยๆจะมีอะไรบ้างช่วงนี้คุณก๊อฟจะพาเราไปชมกันค่ะ
ในส่วนของขบวนการผลิตนะครับกลางน้ำเนี่ยก็คือเราได้ ตัวต้นกล้วยนะครับมาจากชุมชนนะครับซึ่งเป็นโครงการเรื่องกล้วยช่วยชุมชนนะครับที่ตานีสร้างโครงการนี้ขึ้นมานะครับเป็นการแจกสายพันธุ์ให้กับ คนที่อยู่ที่บ้านหรือปลูกให้กับคนที่พื้นที่ว่างพื้นที่ว่างเปล่าหรือพื้นที่รกร้างนะครับได้เอาสายพันธุ์ไปปลูกเสร็จเมื่อได้ผลผลิตมานะครับเราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการนะครับตัดกรีดรีดต่อแล้วก็นวัตกรรมแล้วก็การเมนต์เพราะฉะนั้นในกระบวนการที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือกรีดนะครับเป็นการใช้ชุมชนฝีมือชุมชนนะครับกรีดทีละแผ่นนะครับที่เราลอกออกจากตัวต้นกล้วยเสร็จนะครับเมื่อกรีดเสร็จเราเอาไปตากแต่ในเทคนิคการตากนี่แหละครับมันเป็น สิ่งที่เป็น signature ของเราเรารู้ว่า3 season ในไทยเนี่ยครับจะให้เฉดสีที่แตกต่างกันตามปัจจัยก็คืออุณหภูมิความชื้นเวลาซึ่งเฉดสีแต่ละ season เนี่ยครับจะไม่เหมือนกันเราก็จะแยกสีแยก season เอาไว้เพื่อเป็นการออกแบบง่ายต่อการออกแบบแล้วก็ดีไซน์นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อกรีดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปเข้า กระบวนการขึ้นแผ่นนะครับหรือต่อนะครับทำให้ตัวแผ่นนะครับเป็นลายออกมาแล้วก็นำไปอัดเคลือบหรือรีดด้วยความร้อนนะครับด้วยอุณหภูมินะครับที่เหมาะสมนะครับแล้วก็จะมี trick ของนวัตกรรมที่เป็นกาวเชื่อมต่อนะครับเป็นกาวตานีนะครับแล้วก็ตัวสารเคลือบก็จะเป็นแว็กจากธรรมชาติที่ตานีเป็นนวัตกรรมชื่อว่านวัตกรรมราชินีกล้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำไปดีไซน์ออกแบบนะครับตามคอนเซปต์ที่เราตั้งไว้ก็คือจากความเชื่อสู่งานแฟชั่นจนได้ผลิตภัณฑ์ออกมาตามที่เราเห็นด้านหลังนะครับเป็นคอลเลกชันแรกที่เราเดินทางมานะครับเพราะฉะนั้นดีไซน์อันนี้ในยุคแรกๆของตานีนะครับเราดีไซน์มาจาก ถุงโชคดีครับหรือถุงกระดาษที่นำเข้ามาแล้วก็เป็นการคลี่คลายถุงโชคดีนะครับออกมาเป็นตานีนั่นก็คือลัคกี้ตานีนะครับ ก็จะดีไซน์มาทั้งหมด 4-5 ไซส์ครับซึ่งจะเห็นโลโก้เก่าของตานีอันนี้คือรุ่นแรกเลยครับที่มีนัยยะแล้วก็มีความสำคัญออกมาเป็นตัวนี้ขึ้นมาครับผมเพราะฉะนั้นรุ่นแรกที่เราทำมันก็คือเรื่องของการ inspiration มาจากถุงโชคดีนั่นเองครับในรุ่นลัคกี้ตานีครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของจันเจ้าครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วก็มียอดขายดีที่สุดนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับผมที่ inspiration หรือดีไซน์มาจาก กำปั่นหรือหีบใส่เงินนั่นเองครับที่เราดีไซน์ให้ เขาเรียกอะไรอะ CSR กับทางธนาคารหลายๆธนาคารนะครับสีส้มนี้ก็คือของธอส.นะครับที่เราดีไซน์เป็นหีบใส่เงินใส่ทองให้กับลูกค้าเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น season ที่ขายดีที่สุดนะครับแล้วก็ชื่อว่าน้องจันเจ้านั่นเองครับในรุ่นนี้จะมีทั้งหมด3ไซส์นะครับมีพระเพื่อนพระแพงแล้วก็จันเจ้าจะเป็นกระเป๋าถือที่ขึ้นเครื่องแล้วก็ใส่ สัมภาระได้อันนั้นก็จะเท่อยู่เหมือนกันครับแล้วก็ไปต่อที่เหมือนฟ้าครับจะเป็น ดีไซน์ที่เราคลี่คลายนะครับมาจากการพับจับจีบหรือการคลี่คลายจากการทำใบสีหรือพับใบสีออกมาเป็นตัวเหมือนฟ้าที่เห็นด้านหลังอันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น อันนี้จะมีทั้งหมด3ไซส์นะครับผมเนี่ยคือเหมือนฟ้าซึ่งลวดลายของเขานะครับจะถูกออกแบบแล้วก็วางไว้เป็นพิเศษเหมือนกันครับแล้วก็สังเกตรอยเย็บหรือรอยซีมตรงนี้นะครับมันจะถูกการดีไซน์มาจากการพับขนมพวกขนมเทียนข้าวต้มมัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะคลี่คลายจากการพับจับจีบอันนั้นมาเพราะฉะนั้นรุ่นเหมือนฟ้าอันนี้ก็จะขายดีเช่นกันครับแล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นเดี๋ยวเราไปดู เป็น shop ของตานีเลยครับผมก็เดี๋ยวไปชมที่ shop แล้วก็สามารถไปดูหลายๆรุ่นของตานีได้ครับผมครับ ส่วนในรุ่นนี้นะครับที่เป็นรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดแล้วก็น้องใหม่ของเราชื่อว่าตะล่อมครับดีไซน์มาจากตัว ปลาตะเพียนสานนะครับก็คือการสานปลาตะเพียนซึ่งปลาตะเพียนสานเนี่ยครับความเชื่อของไทยก็คือความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในการสานหรือขัดทั้งหมดนะครับที่เราโน้มน้าวหรือพยายามแก้ไขในสิ่งต่างๆที่มันเป็นเขาเรียก เป็นจุดด้อยของตานีพวกรอยยับรอยอะไรครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับจะเป็นตัวตอบโจทย์ที่สุดนะครับแล้วก็ เป็นกล้วยที่ได้ช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวสีจะเป็นประมาณนี้ทำไมผมต้องเอาปลาตะเพียนมาเพราะว่าในช่วงของปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเป็นช่วงข้าวออกรวงแล้วก็พวกไข่พวกปลาจะวางไข่เพราะนั้นอันนี้เขาก็เลยเปรียบเสมือนปลาตะเพียนสานเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับเพราะอันนี้ก็คือมันมาจากความเชื่อแล้วก็วิถีของความเป็นไทยด้วย แล้วก็มารุ่นจันเจ้านะครับถูก develop ใหม่แล้วก็ถูกปรับใหม่ในช่วงของ summer นะครับก็จะมีสีสันที่ เจ็บปวดขึ้นนะครับแล้วก็มีการวางลายแล้วก็ คลี่คลายแล้วก็ถอด fitting ไปบางส่วนเพื่อตอบโจทย์คำว่าไม่ใช้โลหะไม่ใช้สิ่งแปลกปลอมนะครับใช้เป็นตัวธรรมชาติทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมคลี่คลายเพราะฉะนั้นการเลือกสีจะต้อง match กับสีเฉดสีของกล้วยที่มันมีมันก็จะเลยมีสีเยอะหน่อยในช่วงของตัวจันเจ้าอันนี้นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่มีอีกรุ่นที่เป็นรุ่น เขาเรียกว่า รุ่นที่จับต้องได้แล้วก็ ขายดีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Shopping Bag ครับผมต้องถอยหลังไปอีกนิดนึงครับจะเป็นตัวนั้นที่ ที่เราพยายาม ตอบโจทย์ของคนไทยนี่แหละครับที่อยากใช้ของตานีแต่ว่า มูลค่าเงินที่เขาบอกว่าตานีแพงแต่จริงๆไม่แพงครับเพราะว่าเราทำจากงานทำมือเป็นงานคราฟต์แล้ว ขบวนการเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรในการที่จะมาผลิตมันก็เลยทำให้มีค่าใช้จ่ายนะครับที่ดูแลชุมชนแล้วก็ดูแลผู้คนเพราะนั้นค่าใช้จ่ายจะไปอยู่ที่ของค่าแรงเพราะนั้นเป็นงานคราฟต์ทำมือนะครับเราจะใช้เครื่องจักรไม่ได้เพราะนั้นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ เราพยายามจะทำมาให้ทุกคนตอบโจทย์นั่นก็คือช้อปปิ้งธรรมดานะครับก็คือทางหน่วยงานองค์กรต่างๆของภาครัฐของไทยครับก็จะ นำตัวนี้ครับไปเป็นของขวัญของแจกอีกเช่นกันนะครับแล้วก็ แม่บ้านหรือ คนที่อยู่ออฟฟิศก็สามารถที่จะซื้อรุ่นนี้ไปได้มีทั้งหมด3ไซส์ครับก็คือ S M L แล้วก็ A4 อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็พิเศษที่สุดนะครับของตานีนะครับเราใช้บรรจุภัณฑ์ของเราเองก็คือการทำ Zero Waste นั่นเองครับคือกล่องที่เราเห็นอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เราใช้ตัวของเวทในขบวนการผลิตหนังกาบกล้วยนั่นเองครับมาทำตัวกล่องนะครับแล้วก็มาทำบรรจุภัณฑ์เพราะฉะนั้นตานี1ใบนะครับก็คือกล่อง1กล่องของ Zero Waste ของตัว กล่อง ใยกล้วยนั่นเองครับผม แล้วก็จะมีกระเป๋าใบเล็กนะครับซึ่งจะเป็น ที่ผมได้ต้องบอกว่าทุกแบรนด์จะต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระเป๋าตังค์พกของผู้ชายนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นของท่านผู้หญิง ก็ใช้ได้2เพศเลยนะครับผมอันนี้ เห็นไหมฮะ ผมจะใช้สีที่เจ็บปวดขึ้นเพราะว่ามันเป็นช่วงคอลเลกชันที่อยู่ในช่วงซัมเมอร์ครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่ทำขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ มีหลายตัวนะครับหรือถ้า ท่านอยากดูรายละเอียดอย่างไรในตัวของไซส์ขนาดนะครับก็สามารถไปติดตามในช่องทางเพจ Facebook นะครับก็คือตานีสยามนะครับแล้วก็สามารถพูดคุยกับทางแอดมินได้นะครับของตานีเพราะฉะนั้นฝากเพจตานีด้วยนะครับแล้วก็เข้าไปชมแล้วก็ ไปเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ การตลาดของเราจะเป็นฝั่งยุโรปซะส่วนใหญ่นะครับก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มลูกค้าหน้าตาของเราจะเป็นกลุ่มวีแกนกลุ่มแล้วก็กลุ่มรักสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นโซนนี้จะเป็นโซนที่เขาพูดถึงมา 10-20 ปีแล้วแหละเพราะฉะนั้นเราทำอะไรที่มันตอบโจทย์เขาแล้วเขาเข้าใจอยู่แล้วและเรามีมาตรฐานแล้วก็รับรองจากการผลิตว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงๆยังไงเขาก็ซื้อ เพียงแค่ ทำคอนเซปต์ให้ชัดแล้วก็ปฏิบัติให้จริงแล้วก็นำส่งถึงมือเขายังไงก็ขายได้ ครับผมขอเท่านั้นก็คือความซื่อสัตย์ในแบรนด์แล้วก็ความจริงใจในแบรนด์เท่านั้นครับผมในกลุ่มอาเซียนก็ ยังไม่ใช่โจทย์ของตานีสักเท่าไหร่เพราะในกลุ่มอาเซียนส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่ น้อยในการที่พูดถึงสิ่งแวดล้อมหรือซีเรียสมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มยุโรปมากกว่าในถ้ากลุ่มในอาเซียนอันนี้ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเขาต้องเข้าใจคำว่า BCG เข้าใจคำว่า Sustainable Development เข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมเข้าใจคำว่า Go Green ให้มากไม่ใช่เพียงแค่ฉันทำเพื่อกระตามกระแสหรือเทรนด์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปเขาทำเพื่อ Save the World จริงหรือรักโลกจริงแล้วก็เก็บทรัพยากรหรือโลกนี้ให้กับลูกหลานส่งต่อให้ลูกหลานได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ตอบโจทย์เราเพราะว่าตรงตามเป้าหมายของเราครับนั่นก็คือ Sustainable Development ก็คือความยั่งยืนตั้งแต่ยอดจดโคลนแล้วก็ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำระบบ Supply Chain ทั้งหมดเป็น Circular Economy เป็นการตอบโจทย์จริงๆแล้วก็ใช้ต้นทุนที่เรามีจริงๆแล้วก็ หมุนเวียนเศรษฐกิจจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็คือ Go Green ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งตัวผลิตภัณฑ์และขบวนการครับผมเอาแค่โครงการที่ผมบอกก็คือต้นน้ำครับโครงการเรื่องกล้วยๆช่วยชุมชนครับเป็นโครงการที่ให้โอกาสกับครอบครัวที่มีพื้นที่รกร้างนะครับพื้นที่ว่างเปล่าหรือเป็นคนตกงานหรือเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่บ้านแล้วไม่มีงานทำเราก็จะนำสายพันธุ์กล้วยแล้วไปพูดคุยเมื่อมีการทำ MOU ร่วมกันก็นำต้นกล้วยไป1ไร่1ครอบครัวครับก็คือ1ไร่เราตีค่าเฉลี่ยให้นะครับก็คือ1ไร่250ต้น แล้วก็รับซื้อต้นละ50บาทเพราะฉะนั้นรายได้เสริมที่เกิดขึ้นในครอบครัวนั้นก็ต่อครั้งในการตัดก็ 12,500 บาทต่อครอบครัวนี่พูดถึงแค่ต้นน้ำเท่านั้นในเรื่องของเรื่องกล้วยๆช่วยชุมชนในการปลูกต้นกล้วยให้กับอาตานีแค่นั้นครับแต่ว่าในขณะที่รอเก็บใบช่วงนี้ก็หน้าแล้งขายได้ ตั้งแต่15 บาทถึง40 บาทราคาใบกล้วย น้ำยางลิตรละ800 บาท แล้วก็เชือกกล้วยกิโลละ300ถึง500 บาท กาบกล้วยอีกคือผมมองว่า ถ้าคนไม่เกี่ยงเงินน้อย ผมมองว่าก็ไม่มีตกงานแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าผลิตภัณฑ์นั้นสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะด้วยความภาคภูมิใจในฐานะที่คุณผู้ชมเองนะคะแล้วก็ดิฉันเองได้เป็นคนไทยภาคภูมิใจไปพร้อมกับคุณก๊อฟเลยนะคะสุดท้ายใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ต้องมาที่ไหนคะ
ครับก็ถ้าเป็นออฟไลน์นะครับก็มาเจอเราที่นี่ได้เลยครับอาณาจักรตานีที่ตำบลเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับส่วนเป็นออนไลน์ก็จะเป็นช่องทางเพจ Facebook ครับตานีสยามครับผมสามารถเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปติดตามผลงานของตานีได้ครับผม
ค่ะถ้าอยากมาดูงานได้ไหมคะ
ก็สามารถเข้ามาดูได้ครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆครับเป็น
อืม
DIY แล้วก็เป็นเรื่องกล้วยๆหรือเป็นงานคราฟต์ทั้งหมดที่นี่จะรวบรวมไว้ให้ครับผมครับ
อืม ค่ะต้องติดต่อหรืออะไรยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อที่เพจได้เหมือนกันครับผมใช่ครับ
อ๋อค่ะเอาละค่ะนี่คือความหลากหลายนะคะที่เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็ยังสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้ที่นี่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลบายศรีวันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟธนกรสดใสมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะลากันด้วยภาพสวยๆนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ